สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องรถสวยคัดเกรด by มัดเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่โกดังสามนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยก็คือคือ คือเจ้า Accord คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบ นะคะนี่ ตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี แอล นะคะสำหรับเจ้า Accord สีขาวหน้าตาแบบนี้ เป็นตัวเก่าเนาะปี สองพันสิบ ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าที่สนใจรถ ซีดานสี่ประตูนะคะ เครื่องยนต์ใหญ่แต่ปีเก่าหน่อยนะคะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ประมาณ สองแสน กว่านะคะ แจ้งลูกค้าไว้เลยนะ อ่ะ นี่นะคะ ก่อนจะไปดูกันภายนอกภายในอย่างละเอียด เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้มาด้วยนะคะ ถ้าใครถามว่าทำไมไม่บอกราคาครับทำไมไม่บอกครับว่าตั้งอยู่ที่ไหนจะตีมือแล้วนะทีเนี้ยคอมเมนต์จะตีมือแล้วนะ ตั้งอยู่ที่มีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ อ่ะ ใครอยากมานะคะ โทรเข้ามาก่อนได้นะคะ นัดกันเข้ามาก่อนได้ว่าเออวันนี้น้องมัดพี่จะเข้าไปดูรถนะนะคะอ่ะไปเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ นี่นี่นี่สีที่ได้มาเป็นสีขาวนวลนวลแบบนี้เลย คันนี้ถ้าจะบอกว่าไม่เคยผ่านการทำสีมาเนี่ยก็คงไม่เชื่อเนาะแต่ว่าน้องก็มีการทำสีมานะคะสำหรับคันนี้อายุก็สิบสองขวบแล้วนะ นะคะ อาจจะมีเฉี่ยวชนมาบ้างทำสีมาบ้างนะคะ แต่รับประกันว่าร้านเราไม่มีรับชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ กลับสีรถมาไม่มีนะคะ อ่ะ เราไปไล่ดูกันเลย กระจังหน้านะจ๊ะ ตรงกลางนะจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้าน ขอบเป็นโครเมียมเงานะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ กันชนด้านหน้ามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ข้างล่างเป็นช่องๆแบบนี้นะ นี่นะคะ โอเค ไล่ไป โคมไฟก็ จะเป็น ไฟ แบบเก่าอยู่นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมมาด้วยเลยแบบนี้ ไล่กันไป กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเนาะ บอดี้ของเขานะคะ จะมีเส้นยาวนะ จากแก้มหน้านะคะ ไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ มือจับจะมีโครเมียม เป็นกรอบโครเมียมมาให้แล้วนะ มีคิ้ว นี่มีคิ้วโครเมียม ยาวไปถึงประตูบานหลังเลยนะคะ ตัวนี้ มาดูที่ภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนี่นะคะ ก็สภาพยังโอเคอยู่นะคะสำหรับเบาะหนังนี่ แบบนี้ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ อ่า ห้องผู้โดยสารด้านในจะมีคาด อ่า เป็นโครเมียมนะ มันก็ไม่ได้ มันจะเรียกว่าโครเมียม มัน มัน มันเป็นคาดสีเทาด้านนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้ ก็ยัง สิบสอง ปีแล้วก็ถือว่า ดีไซน์ก็ยังไม่ถึงกับล้าสมัยนะคะ แบบนี้ ราคา สามแสน กว่า สามแสน กลางๆ ใช้เครื่องยนต์ สองพันสี่ ก็โอเคเลยนะคะ อ่า เป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ สำหรับจอต่างๆนะ เครื่องเล่นจะเป็น ซี ดี นะคะ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี วิทยุนะคะ มาในส่วนเกียร์ก็จะเป็น มันก็จะเป็นหนังนะคะ นี่เป็นแถวตรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น soft close สีดำ อ่า เกียร์ก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ มีที่พักแขนเป็นหนังนะคะ บุนุ่มนะ สีดำ นี่ด้านในนะคะ โอเค จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพใดๆเลยนะคะ มีเก็บอีกเยอะแหละ มาในส่วนของผู้โดยสารแถวที่สองนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ เหมือนกันลักษณะเบาะคือกว้างใหญ่ดูนุ่มนะคะ นี่นุ่มเลยแหละ นี่นุ่มเลยแหละ นี่นะคะ มีที่พักแขน ฟึบ อ่า นี่ก็จะเป็นระบบ soft close นะคะ แบบนี้ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้อยู่นะคะแบบนี้ อ่า มีสีนี้มีคันเดียวนะคะ เพิ่งรับเข้ามาเลย เป็น Accord นะ ปี สองพันสิบ นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไอ วีเทค นะคะ เซ็นเซอร์มองหลัง สี่ตัวนะคะ คันนี้ อ่า มาใน มาดูในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ ยางที่ให้มานะคะ จะเป็นยางมิชลินนะ สองห้าห้าทับห้าสิบ นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก แม็กเดิมนะ เป็น ห้า รูนะคะ สัญลักษณ์ Honda แบบนี้นะคะ เป็นมิชลินเลย นี่นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ โดยรวมข้างๆ คาดโครเมียมสวยๆเลยแบบนี้ยังเงา อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพนะคะ อันนี้เพิ่งรับเข้ามาเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ เอาละค่ะ มาในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ก็จะมีแผ่นยางกันร้อนแบบนี้ยังอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ที่มากับตัวรถเลยนะคะ อายุก็ สิบสอง ปีแล้วนะ ก็จะสภาพประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการ ปรับสภาพใดๆนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดด้วยนะคะ ที่ที่รับมานะคะ แต่ว่าจะมารีวิวให้ดูก่อนว่านี่นะคะ รอยต่างๆนี่ ไม่ได้มีชนตัดพับย่นอะไรมาเลยนะคะ เดิมๆของเขาแบบนี้นะคะ เพจต่างๆ อันนี้ก็ตามการใช้งานนะคะ ที่ผ่านมา
นอน ต้องนอนเว้ย อะไรอ๋อถ่ายคลิปอยู่เหรอ
<laughs> มีคนกวน มีคนกวน
อ๋อ ไม่เป็นไรให้ลูกค้าได้เห็นอะไร
ให้ลูกค้าให้เห็นเลยใช่ไหม อันนี้คือคนที่คอยถ่ายรูปให้เรานะคะ หน้าตาจะขี้ง่วงแบบนี้ อ่า โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Accord นะ ปี สองพันสิบ นะคะ
ขายแล้วไม่ใช่เหรอคันเนี้ย